อย่างที่บอกว่าเรายังมีคงมีเรื่องราวแซ่บๆที่ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นสัปดาห์แต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีให้กับ
ครับ เออ
สอง คนนี้ก่อน
ครับ
ฟรีนสโรชาและเบคกี้รีเบคก้าที่ล่าสุดนะคะ
จ้ะ
ร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์เนาะคือมีการอ่าคือทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้แต่งตั้งให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์คือจะมีการสอดแทรกแบบความเป็นไทยเนี่ยเข้าไปในซีรีส์เรื่องใหม่ของทั้งคู่
ครับผม ครับ อืม นั่นก็คือเรื่องปิ่นภักดิ์นั่นเองอาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้จัดก็คือหนุ่มเซนต์อา
ใช่จ้า อ่ะ ใช่ใช่ใช
จริงๆคือคุณเซนต์เขาก็อยู่ในแวดวงของกรรมการ
่
ซอฟต์พาวเวอร์ อยู่แล้วนะฮะแล้วยังไงอีก
อืมค่ะ
เพราะสื่อก็ไปตามเรื่องราวก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่า
อืม
คุณเบคใช่ไหมที่มีข่าวอักษรย่อ
ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้พี่เบคอ่าพี่เบคกี้อ่ะเขาก็มีข่าวถูกโยง
ครับ
อ่ะนอกจากเรื่องราวน่าแสดงความยินดีแล้ว ก่อนหน้านี้ถูกโยงไปเรื่องเอ๊ะจะเรียกว่าดราม่าได้หรือเปล่า คือเรื่องราวของพี่ไมค์พิรัชต์ที่พี่ไมค์พิรัชต์เนี่ยเขาเหมือนมีการไปจีบอักษรย่อบอใบไม้
อืม หลายคนจับตามองใช่ไหมอา
อ่ะ หลายคนก็โยงมาที่เบคกี้ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ไมค์พิรัชต์เขาก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงเขาไม่ได้จีบใครสถานะยังโสดอยู่
เออ ค่ะ อืม ครับ
และเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากแค่เพียงคอมเมนต์คอมเมนต์เดียวเท่านั้น
ครับ อ๋อ
แต่ว่า ละกลายเป็นประเด็นยืดยาวเลยและละ
คือคนอยากรู้ไงว่าทั้ง ทั้ง ทั้งคู่เป็นคนดังมาก
อ่าอ่า ใช่ล่าสุดเนี่ยทางเบคกี้รีเบคก้าเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เนาะหลังจากที่พี่ไมค์ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในมุมเขาก็แอบงงๆเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงและก็อยากให้ฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงจ้า
ๆอืม ค่ะ ครับ อืม อืม ครับ
พี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะ นี่บอกโอ้ไม่เป็นไรเลย ก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน friend group เดียวกัน จริง ๆ รู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะ จริงๆเพิ่งไปเล่นไอซ์สเก็ตด้วยกันเลยค่ะใช่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรแบบนี้
maybe
ไม่
ใช่แต่เป็นแบบพี่ชายค่ะ
มันเจออะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าหนูว่าแฟนๆ น่าจะน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคืออะไรใช่ค่ะ
อา
อ่าอ่าอ่า
ก็คือชัดเจน
ใช่ค่ะหลายคนเนาะเอ๊ะเรื่องนี้มันจะกระทบความจิ้นของทั้งคู่หรือเปล่า ซึ่งทั้งฟรีนและเบคกี้บอกว่ามันไม่กระทบจ้าเพราะว่าทาง เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยเขาก็เข้าใจจ้า
บอกเลยว่าไม่กระทบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่กระทบแน่นอนค่ะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าการที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนกันได้ใดๆก็แล้วแต่เนาะดราม่านี้ก็จบลงได้แล้วแหละ
เออ อืม จ้ะ ครับผม